สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างชาวราศีกุมภ์ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกุมภ์ค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์คะ ขอพลังงานชาวราศีกุมภ์สองเหรียญ คุณกำลัง ดึงดูดความสำเร็จเข้ามา ใจเย็นไว้ ว้าว กรี๊ดนะคะ ชาวราศีกุมภ์ สวยงามมากเลย นี่คือคุณ สัญญาณของ สมดุลของชีวิต balance ข้าง balance ทุกอย่างในตัวเอง ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวเอง ขับเคลื่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเอง เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะ กล้ากลัวคุณจะทำไม่ทำ คุณจะทำได้ไหม แต่นี่คือสัญญาณของความท้าทาย ของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถทำได้ คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณสามารถทำอะไรบางอย่างที่มัน ที่มันเป็นความสำเร็จจากความพยายามของคุณได้ นี่คือสัญญาณของ ชัยชนะและความสำเร็จสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คือสู่ความมั่งคั่งในชีวิต คุณสามารถที่จะใช้ คุณสามารถเป็นตัวของตัวเอง แล้วใช้ความสามารถของคุณ ใช้ทั้งไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าการปรับ นะคะ เหมือนการควบคุมอะไรบางอย่างในตัวเอง คุณสามารถดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ดึงดูดด้วยความพยายาม การเสาะแสวงหา การเดินทาง การค้นคว้า ไขว่คว้า เพื่อที่คุณจะได้สำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต เรียกได้ว่าสิ่งที่คุณ พยายามมาอย่างหนัก รอมาอย่างหนัก กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ คุณกำลังได้รับชัยชนะมากๆ จะมีงานใหม่เกิดขึ้นกับคุณ จะมีตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณมองหา สิ่งที่คุณฝัน กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นรูปธรรมด้วย ไม่ใช่นามธรรม สิบเหรียญ คุณกำลังก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ของชีวิต คุณอาจจะมีงานใหม่ แล้วเงินเยอะขึ้น คุณอาจจะมีตำแหน่งใหม่ แล้วเงินเยอะขึ้น คุณอาจจะพบเจอเนื้อคู่ที่เข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน หรือว่าคุณอาจจะถึงเวลาเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างแล้วเร็วๆนี้อะค่ะ เฉลิมฉลองในการ สุขงอมในความสัมพันธ์ แต่งงานนะคะ สื่อได้ถึงการแต่งงานความสำเร็จทุกอย่างเลยในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่คุณเป็นตัวตนของคุณในตอนนี้เวลานี้ชาวราศีกุมภ์ คุณคิด คุณมีความเชื่อพลังงานบางอย่างในตัวเอง คุณรู้ว่าคุณจะต้องถ่ายเทพลังงานไม่ดีปลดปล่อยทิ้งไป คุณทิ้งพลังงานเก่าๆเดิมๆไป คุณดึงดูดพลังงานใหม่ๆเข้ามา สิ่งดีๆเข้ามา คุณสามารถ control คุณสามารถ ควบคุมตัวเองได้ คุณสามารถที่จะ handle อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวคุณเองได้ ฉะนั้นอะไรที่คุณกำลังควบคุมตัวเองกำลังอดทนกับตัวเองอยู่ มันคือความสำเร็จจริงๆ มันคือสิ่งที่ได้มาจากจากคุณค่าและก็ความภาคภูมิใจ คุณรู้ไหมเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่ ที่มันภาคภูมิใจมาก เกินที่จะคาดฝัน เกินเป้าหมาย ความความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยอะค่ะ เหมือนกับว่า คุณได้มาจากความพยายาม พยายามที่สุด พยายามแบบว่า ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การหาข้อมูลใหม่ๆ การลงทุนลงแรง อดหลับอดนอน เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว กว่าจะทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง กว่าที่จะขยับขยายธุรกิจหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันต้องใช้เวลามาก คุณ คุณพยายามมาหลายปีมากๆแล้วอะ และข่าวดีนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีกุมภ์ ขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าคุณกำลังดึงดูดความสำเร็จเข้ามา ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร แต่สิ่งที่สำคัญสิ่งแรกคือการปรับสมดุล balance แล้วก็เหมือน ใช้แรงดึงดูดของตัวคุณเอง เป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น สิ่งอะไรที่คุณตามหา สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น ขอพลังงานชาวราศีกุมภ์ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว เจ็ด ถ้วย The Hierophant คุณรู้ไหมว่าบางอย่างมาถึงเวลาจุดเปลี่ยน ของคุณในเรื่องราวชีวิตของความรัก และเหมือนกับว่าบางเรื่องมันถึงเวลาเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณจะได้ตระหนักกับการตื่นรู้อะไรบางอย่างของตัวคุณเอง คุณอาจจะมีภาระหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้น ทำงานหนักสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่ามีอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อาจจะกำลังมองหาความเป็นธรรมชาติในตัวตนของตัวคุณเอง ณ เวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าวนๆเวียนๆความลังเลกับอะไรบางอย่างอยู่ บางสิ่งจินตนาการความสุขหรือว่าการมองหาสิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณมีความสุข การมองหาบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวตนของคุณที่แท้จริง ความสุขของคุณที่แท้จริงคืออะไรตรงไหน คุณต้องการเสียงหัวเราะ คุณต้องการความความสุขใจสบายใจสบายกายจริงๆ เหมือนบางมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่า หันเหตัวเองเข้าสู่ความสุขความสงบ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรม การออกไปท่องเที่ยวธรรมชาติ หรือว่าการออกไปที่ได้อยู่กับตัวเอง ปลีกวิเวกนะคะ ปิดอะไรบางอย่างของตัวเองสัก สักพักหนึ่งเพื่อที่คุณจะได้ ตกผลึกอะไรบางอย่างของตัวคุณเอง ทำให้ได้คิดทบทวนอะไรมากขึ้น พักผ่อน พักผ่อนกาย พักผ่อนใจ มันถึงเวลาที่คุณพักผ่อนหลังจากที่คุณประสบความสำเร็จ หรือว่า บางอย่างกำลังกระตุ้นทำให้คุณรู้สึกว่า ที่จะได้ไอเดียใหม่ๆในการทำงาน ไอเดียใหม่ๆในการสร้างธุรกิจ หรือว่าไอเดียใหม่ๆของ ของการกระตุ้นจิตวิญญาณของคุณ ความสุขของคุณบางสิ่งที่ขาดหายไป เหมือนคุณอาจจะรออะไรบางอย่างที่ที่ลึกซึ้งและมากเกินกว่านั้น นี่คือสิบเหรียญ นี่คือสิบดาบ เอ่อ ต้องคลายอะไรที่เป็นความ ความกังวลหรือความลังเลหรือว่าอะไรบางอย่างที่ไม่แน่ไม่นอนลง แล้วใช้เสียงหัวเราะความสุขของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณ แล้วก็การหันหลังให้กับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่วุ่นวาย แล้วค่อยตรองตัวเองอีกครั้ง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะมีที่ปรึกษานะคะ คำแนะนำจากเพื่อนจากครอบครัว คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังไปในทิศทางของความสุขของตัวเองจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสังคมหน้าที่การงานการเงิน หรือ การได้เปลี่ยนไทป์เปลี่ยนประเภทงาน หรือว่าเปลี่ยนอะไรบางสิ่งอย่างที่คุณกำลังค้นหา เป็นสามถ้วยเป็นเดอะสตาร์แล้วก็เป็นสิบไม้เท้า เหมือนคุณกำลังได้ออกไปสู่ความสุข ในสิ่งที่คุณต้องการ อาจจะมี บางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าจงมีความหวังให้กับตัวเองนะ ความหวังและความสุขของคุณมีความสำคัญมาก ความหวังเป็น powerful ของชีวิตที่ทำให้คุณไปถึงจุดหมายเป้าหมายของคุณได้ คุณสามารถ คุณมาไกลมากๆแล้ว คุณสามารถฮีลใจตัวเองได้ คุณสามารถใช้เวลากับตัวเองเพื่อเรียนรู้และเพื่อศึกษาเพื่อออกเดินทางอะไรใหม่ๆในตัวเองได้ เป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่มาก และเหมือนคุณกำลังเดินตามเป้าหมายของคุณ คุณกำลังได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณ อธิษฐาน สิ่งที่คุณขอถึงกำลังจะมา คุณกำลังได้ออกเดทครั้งใหม่ คุณกำลังได้เจอหรือค้นหาความจริงของชีวิต อีก อีก step หนึ่งอีกขั้นหนึ่งค่ะ เหมือนคุณอาจจะรู้ใจตัวเองบางอย่างได้ตื่นรู้ว่าจริงๆแล้วคุณคือใคร จริงๆแล้วคุณต้องการทำอะไรในชีวิต จริงๆแล้วคุณต้องการที่จะเป็นไปอย่างไรในชีวิต จริงๆแล้วเป้าหมายสูงสุดของคุณคืออะไร เหมือนคุณกำลังเดินตามความฝันความสำเร็จของคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก The Emperor จักรพรรดิ จักรพรรดิแห่งความสำเร็จ สวยงามมากๆ สิ่งที่คุณตามหาคือ อาจจะเป็นการหลาย ๆ ท่านอาจจะมีการเดินทางหรือวางแผน plan ในเรื่องของการทำสิ่งใหม่ ๆ อาจจะเป็น ใบปริญญาทำธุรกิจทำการงานการลงทุนการเติบโต เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม เป็นจักรพรรดิเป็น เป็นจักรพรรดินีหรือว่าเป็นเศรษฐีนีอะไรแบบนี้นะคะ จักรพรรดิก็คือจักรพรรดิความคำว่าความอุดมสมบูรณ์ความสุขจริง ๆ เหมือนสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณตามหา มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณ ดึงดูดให้คุณไป ดึงดูดให้คุณทำดึงดูดให้คุณสร้าง ดึงดูดให้คุณประสบความสำเร็จ ดึงดูดให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่า คุณอยู่ในหนทางความสำเร็จของชีวิต คุณกำลังได้สนุกสนานกับชีวิต คุณกำลังมีแสงสีเขียวในชีวิต คุณกำลังอยู่บน อยู่บนเส้นทางของความสำเร็จจริง ๆ บ้าน ครอบครัว เพื่อน สังคม หน้าที่การงานการเติบโต สนุกสนาน ความสุข คุณกำลังยิ้มกับความสุขที่ที่รอคอยคุณอยู่ การแต่งงาน คู่รัก ความรัก ความรักใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆจริงๆ เพราะคุณแกร่ง คุณกำลังเจอคู่รักคนรักของคุณที่มาพร้อมกับการ offer support ดูแลคุณ คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ ที่กำลังจะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นช่วงจังหวะดีๆ บางอย่างที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงหรือว่าคิดวางแผนอะไรใหม่ๆกับชีวิตของตัวคุณเอง แล้วสิ่งนั้นที่คุณวางแผนที่คุณมอง หรือว่าที่คุณปรึกษาหารือกับเพื่อนการลงทุนกับเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ ตอบโจทย์ให้คุณมีความสำเร็จแบบพุ่งทะยานมากๆ เพราะว่า strength คุณเก่ง คุณเก่งและคุณแกร่งมากๆ ถ้ากำลังลงทุนหรือว่าทำธุรกิจอะไรกับเพื่อนแบบนี้นะคะ ก็ระวังเรื่องข้อสัญญงสัญญาคุยกัน ปรึกษาหารือเป็นทำงานเป็นทีมเวิร์กไปสู่ทีมทีมจะประสบความสำเร็จ แล้วก็สัญญาก็คือสัญญานะคะ ตกลงกันให้ดีค่ะ ทำสัญญาในการทำหุ้นส่วนหรือว่าการเปิดกิจการแบบนี้นะคะ จะดีมากเลยเพราะว่า กันในเรื่องของการมีปัญหา กันในเรื่องของอนาคตนะคะ ทีนี้มาดูคำตอบสิ่งที่ขอคำตอบจากไพ่ ขอคำตอบค่ะ ลุยค่ะ Let's go ลุยนะคะ ลุยต่อเลย yes say yes ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จนะ ฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเอง remain positive คิดบวกไว้ คิดบวกไว้นะคะ ask your angel คุณมีนางฟ้า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ ถามท่าน บอกท่าน เพราะท่านให้พรและให้ความสำเร็จกับคุณแน่นอน สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ขอไว้กำลังจะเป็นจริง เพราะว่าคุณกำลังสร้างชีวิตอย่างเข้มข้นมากๆเลยตอนนี้ วันนี้ สวัสดีค่ะ